สวัสดีครับผมบัญชาเอี่ยมวิชัยนะฮะแล้ววันนี้ครับ พื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีอะไรดีๆนะฮะ
เดินทางมาใหม่นะครับ ให้
อย่างเช่นกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงชื่อตามกรอบเราของท่านนะครับ
ร่วมกับทางกาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและโรงพยาบาลพระนครศรี
แล้วก็ให้กรอกใบสมัคร การรับบริจาคโลหิตนะจะมีเตียงรับบริจาคอยู่ 10 เตียง
อยุธยานะฮะ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง
แล้วก็จะ
16 อำเภอ
จัดเตียงตามเตียงที่ว่างนะครับจะมีน้ำมี
และประชาชนนะครับ ได้ร่วมกันฮะ
นมมีขนม
บริจาคเลือด
ไว้สำหรับท่านอยู่ด้านบนนะครับ
เพื่อช่วยเหลือสังคมและโรงพยาบาลนะฮะที่ยังคงต้องการเลือดกันอยู่นะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพื้นที่นะฮะ เดินทางมาเพื่อบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็คลังเลือดขณะนี้ก็เริ่มจะขาดแคลนเลือดแล้วนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านประชาชนองค์การบริหารส่วนตำบลได้หลายพื้นที่นะครับก็เดินทางมาเพื่อ เข้าทำการบริจาคเลือดกันฮะโดยมีทางพันตำรวจเอกนฤนาถพุทธไทยสงฆ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะฮะก็ได้มีการ ร่วมกันนะฮะ ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อถวายให้ เป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะท่านผู้ชมครับนอกจากนี้หลายๆคนนะที่มาบริจาคเลือดครั้งนี้ฮะถ้าใครต้องการจะบริจาค พวก อวัยวะต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับก็สามารถจะร่วมกันบริจาคได้ฮะเรามาฟังเสียงนะครับ
พี่ครับตรงนี้เรามาบริจาคเลือดเนี่ยตำรวจทั้งหมดหรือยังไง
เรียนให้ทราบนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจโทธีรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ท่านมีความห่วงใยนะครับท่านทราบจากสภากาชาดไทยว่าธนาคารเลือดของเราเนี่ยมีปริมาณเลือดสำรองลดน้อยลงไป เนื่องจากสถานการณ์โควิดพี่น้องประชาชนเนี่ย จะบริจาคเนี่ยก็มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ท่านเลยได้ เชิญชวนนะเชิญสั่งการให้ตำรวจภูธรทุกจังหวัดเนี่ยประชาสัมพันธ์นะฮะในลักษณะจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับ โดยตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพลตำรวจตรีดร.ผาลบอแหลมล่าครับมอบให้ผมเนี่ย ดำเนินการนะครับร่วมกับกาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อรับบริจาคโลหิตนะครับโดยมีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับเป็นผู้รับบริจาคนะครับในวันนี้มีข้าราชการตำรวจและครอบครัว รวมทั้งพี่น้องประชาชนคณะกรรมการกตตรนะครับแล้วก็มีจิตอาสามาร่วมบริจาคประมาณ130คนนะครับก็คนละ650 ซีซีก็คาดว่าจะได้ปริมาณเลือดนะครับให้กับกาชาดไว้สำรองในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับเพื่อนประชาชนที่รับบาดเจ็บที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษาพยาบาลจำนวนหนึ่งนะครับและวันนี้ยังมีกาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเหล่ากาชาดเนี่ยได้มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับในการ บริจาคอวัยวะสำคัญนะครับเพื่อให้กับ เพื่อนร่วมมนุษย์กรณีจำเป็นต้องใช้อวัยวะสำคัญยกตัวอย่างดวงตานะตับหัวใจนะครับก็มี หลายท่านที่แสดงเจตจำนงในการบริจาคนะครับ ข้าราชการตำรวจที่อยู่ข้างผมเนี่ยครับเป็นผู้ที่บริจาคโลหิตมาแล้วไม่น้อยกว่า36ครั้งแล้วก็เป็นผู้ที่แสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะนะครับก็วันนี้คาดว่าจะมีผู้บริจาคเยอะครับ การทำงานครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสานะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการทำบุญยิ่งใหญ่ครับ
ครับชวนอย่างไรบ้างฮะตรงนี้
ก็เชิญชวนในเบื้องต้นเราในวงจำกัดของเราก่อนคือข้าราชการตำรวจคณะกรรมการกตตรภาคประชาชนที่อยู่ตามสถานีตำรวจต่างๆจากนั้นก็เชิญชวนครอบครัว ประชาชนทั่วไปอย่างวันนี้ที่อบต.สัมพเนียงนะครับที่บ้านแพรกนะครับก็มาร่วมบริจาคด้วยมีบริษัทรัตนมงคล นะครับที่อำเภอบางปะอินก็มาร่วมบริจาคด้วยจำนวนหนึ่งครับ
จากสถานการณ์โควิดคนบริจาคไม่ได้ เลือดก็เลยขาดแคลนแล้วประชาชนก็ต้องการใช้เลือดเยอะอะค่ะเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ก็ขออนุโมทนากับท่านที่บริจาคด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ยังบริจาคอวัยวะ ดวงตา ซึ่ง อวัยวะ ที่หนึ่งคนบริจาคนะคะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ชีวิตได้ถึง7คนหัวใจไตตับปอดม้ามเลนตาสองข้างนะคะ ค่ะ
เชิญชวน
ขอเชิญชวนค่ะช่วยกันบริจาคแค่ท่านคิดแล้วเขียนใบจิต อะไรนะเจตจำนงท่านก็ได้บุญแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ของผมเองครับ
พี่มีชื่อเดี๋ยวหนู
ของผมชื่อดาบตำรวจ
อันนี้หนูขอถ่ายอันนี้ชื่อมีชื่อพี่ไหม
อันนี้ชื่อของผมเองครับแต่ผมใช้ยศของทหาร
อันนี้ว่าอันนี้ยศพี่เลยใช่ไหมว่าที่
คือ
เนี่ยโอเค อ่า อ๋อนี่บริจาคมาบานเลย
ครับผมบริจาคครั้งที่ 74
คือ ถ้าหนูเขียนชื่อตามนี้ได้ไหมคะ
ก็เขียน ก็บริจาค มาเรื่อยๆตั้งแต่อายุ19ครับ เพราะเนื่องจากตอนนั้นประสบ ป่วยครับ
ตรงนี้เห็นพี่บอกว่าบริจาคตั้งแต่เด็กเลย
ครับผมเริ่มบริจาคตั้งแต่ตอนอายุ19ครับเพราะว่าเนื่องจากในวัยเด็กเนี่ยเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับต้องมีการผ่าตัดและก็การให้เลือดนะครับทำให้ผมเห็นความสำคัญกับการบริจาคโลหิตนะครับเพราะว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยผมได้รับเลือดจากคนที่เขามาบริจาคให้นะครับทำให้ผมได้มีชีวิตรอดอยู่นะครับผมก็เลยตั้งใจที่ว่าถ้าผมได้มีโอกาสที่จะบริจาคโลหิตนะครับผมจะให้กับคนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับโดยผมก็เริ่มตั้งแต่อายุ19เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็รู้สึกมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งครับและมีครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในสมัยนั้นนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2555 นะครับตอนนั้นมารับเข็มที่ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ผมได้บริจาคโลหิตครบ36ครั้งนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็บริจาคเรื่อยมาจนปีนี้ได้74ครั้งนะครับได้74ครั้งโดยที่ก็ไม่คิดอะไรก็อยากจะรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็จะบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเรื่อยไปนะครับ ครับผม
อย่างไรก็ตามประชาชนหลายคนก็สามารถมาบริจาคเลือดได้ ตามที่โรงพยาบาลในทุกพื้นที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาและโรงพยาบาลในเขตพื้นที่อำเภอต่างๆก็จะช่วยกันบริจาคเลือดได้เพื่อช่วยเหลือสังคม และ ในการบริจาคครั้งนี้เลือดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งสำคัญกับประชาชนที่มีผลกระทบความเดือดร้อนจากอุบัติเหตุและ สิ่งต่างๆที่ต้องการเลือดในครั้งนี้อีกด้วย บัญชาเอมิชัย รายงาน